วันนี้ที่มาก็คือทางหัวหน้าเนี่ยเขาให้มาเพื่อมาศึกษาเกี่ยวกับ Facebook ในข้อแบบเชิงลึกอะค่ะแล้วก็คือได้ยินข่าวมาจากเพื่อนของที่ทำงานอีกทีนึงค่ะว่าอาจารย์อลงกรณ์เขาแบบว่าเจ๋งมากแล้วก็ให้ความรู้ที่แบบในเชิงลึกในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปกติเนี่ยเวลาการทำ Facebook อย่างเงี้ยค่ะคือไม่เคยทำแบบเป็นแฟนเพจเลยก็คือรู้แค่เป็นสร้างแค่บัญชี Account แล้วพอได้มาเรียนกับอาจารย์อลงกรณ์นี่คือได้รู้ว่าการสร้างแฟนเพจหรือว่าการทำอะไรให้มันเป็น step อะค่ะเพื่อต่อยอดในการดึงลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะคือรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่แบบดีมากเข้าใจง่ายแล้วแบบ simple อะค่ะก็อยากจะเชิญชวน คนอื่นๆที่อยากทราบเชิงลึกเกี่ยวกับ Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เข้ามาเรียนกับอาจารย์อลงกรณ์ได้เลยค่ะ